กินเบิดแล้ว เออเรา <laughs> เราอยากเห็นสถิติ อืมเข้ามาแล้ววันนี้ เข้ามาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของมหายศพาเที่ยวครับ วันนี้พาทุกท่านเข้ามากับ สักการะพระบรมสารีริกธาตุ ของพระพุทธเจ้าและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ที่วัดมหาวนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับ เป็นวันสุดท้ายที่จะให้สาธุชนเข้ามากราบ ถวายสักการะนะครับ ก่อนที่จะอัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุไปที่จังหวัดกระบี่นะครับ ในวันพรุ่งนี้ครับ อันนี้คือบรรยากาศของ คลื่นสาธุชนครับที่เข้ามา คนเยอะ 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 คนเยอะมากเลย
สรุปกลายเป็นสี่แถวเหมือนเดิมครับ
ไม่เป็นไร เพราะว่าอยู่ตรงนี้เขาไม่ได้สแกนแหละเขาเข้าไปวนไหว้พระเฉยๆ สี่แถวห้าแถวก็ได้ เพราะว่าเราผ่านมาแล้วไม่มีปัญหาหรอก นี่ที่ลงเอาดอกไม้ ส่วนมากผมจะเอากลับบ้านด้วย
อะไรนะครับ
นี่ดอกไม้บูชา ดอกไม้บูชานะ สักการะถวายสักการะ
แล้วหยิบเอาเลยเหรอ
เขาให้เลย เขาเขาจะแจกให้เลย ขอบคุณครับดอกบัวด้วยครับดอกบัวหนึ่ง
ตอนนี้ครับจิตอาสานี่อำนวยความสะดวกให้กับทางพระสงฆ์ด้วยนะครับ
ครับ
ให้กับคนที่นั่งวีลแชร์นะครับ
เอาเลยครับไม่เป็นไรครับเยอะเยอะเยอะอยู่ครับเยอะอยู่ครับ
บางครั้งเองเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่พอครับ ทางญาติเองเนี่ยเข็นวีลแชร์เอง
ได้เยอะอยู่เอาเลยครับเอาเลยครับ
เป็นไปได้ให้จิตอาสาเราเนี่ยช่วยเข็นวีลแชร์ด้วยนะครับ
หยิบเลยครับหยิบเลย ไปเลยครับ
ทีนี้ถ้าเรา ทางญาติไปไม่ถูกครับทางไปไม่ถูกเนี่ยเราต้องอำนวยความสะดวกแจ้งเขาด้วยว่าไปทางไหนครับตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับตรงไปเลยโน่นครับตรงไปเลยครับ
ไปเลยครับไปเลยไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
ออกออกออกข้างนอกนะออกข้างนอกไม่ต้องเข้าแถวนะคนที่มีเด็กนะครับมีเด็กอยู่แล้วเนี่ยอุ้มอยู่นะสงสารนะครับ ใครที่มีเด็กมาเด็กออกมาเลยครับออกมาข้างนอก
ต่อสามแถวเลยครับ สาธุนี่ อันนี้คือบรรยากาศครับบรรยากาศภายในวัดมหาวนาราม ซึ่งก็มี สาธุชนเยอะครับ เข้ามา สาธุสาธุ สาธุสาธุครับสาธุ นี่คือสาธุชนครับที่เข้ามาบริเวณ วันนี้เป็นวันสุดท้าย
คนบริจาคก็เยอะเนาะ
ธงสวยเนาะ
ใช่
ธงสวย
แล้ว
คลื่นคนคลื่นคน
ขอทางขวามือนะครับขอทางขวามือด้วยนะครับ
คนคน ยังหลายคือเก่าอยู่
เยอะ
หน่อยว่าเขามาบ่ายสามบ่ายสี่อะ คนจะน้อยย่างเขาเลยว่าซั้น โอ้ แม่นบ่
บ่แม่นแล้วมื้อนี้ผมมาแล้วบ่ได้แล้ว
คลื่นคน
เปลี่ยนหน่อยก็ได้เหมือนกันแหละเอามาตั้งแต่หัวหัวแถว ไกลๆ ได้ โอ้มีไปก็
เอาเมื่อบ้านเด้อผมเด้อดอกไม้ดอกตอกเด้อ เขาเจ้ามีมาเรื่อยๆเพราะว่าเขาเจ้าบ่มีหม้องว่างแล้ว เนี่ยแต่ก็ได้ยศพร้อม ได้ยศพร้อมได้นั่นพร้อม พร้อมสองอย่าง
แม่บอกเอาไปฝากแม่ แม่บ่ได้มาแม่หา
เรียนพุทธศาสนิกชนทุกท่านค่ะ ทางกองอำนวยการขออนุญาตเรียนแจ้งขั้นตอนวิธีการเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกทั้งสององค์ที่วัดมหาวนารามค่ะ ทุกท่านที่เดินทางมาที่วัดป่าใหญ่หรือที่วัดมหาวนารามนะคะ ทุกท่านได้ทำการต่อแถวนะคะตามเส้นทางที่ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดไว้ ทุกท่านไม่ต้องถอดรองเท้านะคะ สามารถสวมรองเท้าได้เลย เวลาเดิน ให้ ทุกท่านพนมมือตั้งจิตตั้งใจในทุกขณะจิตค่ะ และไม่ต้องคุกเข่าเมื่อถึงบริเวณด้านหน้ามุขประตูพระวิหารของพระเจ้าใหญ่อินแปลง ซึ่งประตูนี้จะเปิดให้ทุกท่านได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุ โดยไม่สามารถเข้าไปในพระวิหารได้ ดังนั้นในช่วงเวลานี้ทุกท่านได้อยู่ในพื้นที่ที่ประดิษฐานของพระบรมสารี